สวัสดีครับธาราอสังหาปราจีนครับวันนี้พาลูกค้าเข้ามาชมครับบ้านพร้อมที่ดินที่ต้องการที่จะขายพื้นที่ตำบลดงบังอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีบ้านสวนครับเนื้อที่1ไร่2งาน33ตารางวา1ไร่2งาน33ตารางวานะครับ ที่ของเราจะอยู่ฝั่งตรงข้ามตลาดปิงพลาซ่า อยู่ตรงข้ามปั๊มปตท.ดงบัง ตอนนี้ธาราวิ่งอยู่ถนนทางหลวงหมายเลข33ครับมุ่งหน้ากบินทร์บุรีเลี้ยวขวาเข้าไปประมาณ300เมตรครับ เป็นทางลาดยางเข้ามา ส่วนนี้เขาจะเรียกว่าบ้านเนินก่อ ตำบลดงบังอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีครับ เข้ามาเจอ3แยกครับเลี้ยวขวาเข้าไป ขับเข้าไปอีกประมาณ400เมตรครับถึงบ้านสวนของเรา โซนนี้ก็จะมีบ้านเรือนครับมีชุมชน ที่เรามองเห็นโครงสร้างครับจะมีสวนทุเรียน ฝั่งซ้ายมือครับมีสวนทุเรียนครับตอนนี้ยังเป็นถนนคอนกรีตอยู่ ไม่เปลี่ยวนะครับที่แปลงนี้มีเพื่อนบ้าน เป็นลักษณะบ้านสวนครับเงียบสงบบรรยากาศร่มรื่น มีในแปลงครับมีบ้านอยู่2หลัง ทรงโมเดิร์นครับ นะครับแปลงนี้เลยครับบ้านสวน เราเลี้ยวขวาเข้าไปอีกทีหนึ่งครับเป็นทางลูกรังทีนี้ จะไปหาตำแหน่งเมื่อสักครู่นะครับที่มีบ้าน2หลัง นะฮะจากถนน33เข้ามาก็ไม่ไกลครับประมาณ700เมตร นะฮะรูปแปลงครับ ตามไฮไลท์สีเหลือง1ไร่2งาน33ตารางวา เราวิ่งถนนคอนกรีตเข้ามาประมาณ100เมตรครับมาถึงแปลงของเรา นะฮะมุมรั้ว ตัดขึ้นไปครับตามถนนสาธารณประโยชน์ลูกรัง ในแปลงมีปลูก มะม่วง ชมพู่กระท้อนไว้บ้างแล้วนะครับมีบ่อ1ลูก มีบ้าน2หลัง แปลงนี้ก็เหมาะมา พักอาศัยได้เลยครับหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยเพราะว่าทางเจ้าของครับ ต้องการที่จะขายย้ายออก ไปประกอบธุรกิจข้างนอก ก็เลยจะปล่อยบ้านสวนครับ รูปแปลง2แปลงนะฮะเป็นโฉนดรวมกัน1ไร่2งาน33ตารางวา นะครับมาสิ้นสุดมุมนี้ มุมที่มีศาลานั่งเล่นครับ นะครับมุมนี้แล้วก็ตัดขึ้นไปฝั่งขวามือทั้งแถบ ส่วนฝั่งซ้ายมือครับจะเป็นบ้านสวนของอีกเจ้าหนึ่งนะครับ ซึ่งเจ้าของ นานๆทีมานะเป็น พี่ที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ เข้ามาครับ ทางเจ้าของบ้านปลูกมะม่วงที่ออกผลผลิตแล้ว ครับยังมีพื้นที่ว่างนะครับถ้าเกิดลูกค้าต้องการปลูกทุเรียนปลูกผลไม้อย่างอื่น ปลูกพืชล้มลุก มีพื้นที่ว่างให้ มา ปรับเติมเสริมแต่งได้ตามความต้องการได้เลยครับปลูกข้าวโพดปลูกพริกปลูกถั่วปลูกข่าตะไคร้ใบมะกรูดพวกนี้ครับ เสริมเข้าไป ในแต่ละต้นของมะม่วงครับไม่มีการวางระบบน้ำนะไว้รดในช่วงฤดูแล้งนะครับปล่อยไปตามธรรมชาติ ครับในแปลงนะครับมีบ่อ เลี้ยงปลาและก็เก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้ง บ่อนี้ขนาดประมาณ150ตารางวาครับหรือว่างานครึ่ง แปลงนี้ล้อมรั้วลวดหนามไว้ รั้วรอบขอบชิดครับแต่เป็นรั้วลวดหนามครับ ส่วนใหญ่ คุณลุงนะครับปลูกมะม่วง นะครับบ้านครับทรงโมเดิร์นสีเหลืองครับ ด้านในมี2ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องโถง1ห้องครัว พื้นที่ด้านหน้าครับทำเป็นระเบียงนั่งทานข้าว หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยครับ หลังนี้ติดแอร์ไว้2ตัว2ห้อง ตัวบ้านบรรยากาศร่มรื่นครับมีร่มไม้จากต้นมะม่วงที่เราปลูกไว้ แต่ด้านข้างครับ มีห้องเก็บของนะครับที่เรามองเห็นนะฮะเลยถังน้ำสแปร์ตรงนั้นจะเป็นห้องเก็บของอีก1ห้อง นะ ถังสีฟ้าก็คือถังสำรองน้ำไว้ใช้ครับ อันนี้จะเป็นด้านข้าง หลังใหญ่นี้ครับ2ห้องนอน1ห้องโถง1ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องเก็บของครับ มีพื้นที่เหลือเยอะครับเนื้อที่1ไร่2งาน33ตารางวา นะครับพื้นที่ด้านข้าง การเดินทางครับถ้าลูกค้าเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนี่ครับ ใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงครึ่งนะครับ นี่เป็นห้องโถงนะครับห้องโถง เจ้าของบ้านของเยอะครับก็เลยทำให้ ดูพื้นที่แคบไป อันนี้เป็นห้องนอนครับ ถ้าลูกค้ามาครับอนุญาตให้เปิดชมได้ทุกห้องครับอันนี้ธารารีวิวให้กับลูกค้าได้ชมคร่าวๆไปก่อน ครับบ้านหลังที่2ครับเป็นทรงโมเดิร์น บ้านเดี่ยว1ห้องนอน1ห้องน้ำครับด้านในติดแอร์ไว้เรียบร้อย คุณลูกค้าที่กำลังมองหาบ้านสวนครับพร้อมเข้าอยู่ไม่ต้องเสียเวลาไปการควบคุมการก่อสร้าง แปลงนี้นะครับเหมาะเลยครับมี2หลัง มีลูกมีหลานครับมาพักผ่อนมารีแลกซ์ตรงนี้ได้เลยครับ สร้างจุด meeting ครับทำเป็นลานแคมปิ้งในช่วงฤดูกาล เทศกาลปีใหม่เข้าพรรษาออกพรรษาสงกรานต์ครับจุดนี้ก็เหมาะ อยู่ใกล้ตลาดดงบังนะครับอยู่ใกล้ตลาดปริงพลาซ่า ในช่วงเย็นนะฮะมีตลาดอาหารเครื่องดื่ม ใกล้มินิมาร์ทมินิช็อปครับใกล้ปั๊มปตท.ดงบัง ใกล้สถานีรถไฟดงบังครับ ด้านหลังบ้านหลังเล็กครับปลูกต้นหว้า ช่วงนี้ต้นหว้าก็กำลังจะออกผลนะครับก็จะมีนกนะมากินลูกหว้า ส่งเสียงเจียวจ้าวดีต่อใจในช่วงเช้าเย็นครับ ตรงนี้ก็จะเป็นขอบ แนวเขตครับทางเจ้าของปลูกต้นกันเกลา นะในช่วงออกดอกนี้ก็จะส่งกลิ่นหอมรัศมีหลายร้อยเมตรนะครับ แล้วก็มีมะพร้าว น้ำหอมครับแล้วก็มะม่วงปลูกตามแนวแดนไปเลยนะครับ ช่วงนี้ก็มีผลไม้หลากหลายสายพันธุ์ครับออกผล มะม่วงมะยงชิดมะปราง ชมพู่ ต่อไปก็จะเป็นทุเรียนมังคุดนะครับ ขนาดบ่อนี้ประมาณ1งานครึ่งครับ ลึกประมาณ2ช่วงแมคโคร มีน้ำใช้ตลอดทั้งฤดูแล้งนะครับใบยอครับ ปลูกไว้ถ้าเกิดว่าอยากกินหมก นะฮะ ก็เอาใบยอนี้ครับไปลองหมกได้ กระท้อนกล้วยครับปลูกตามขอบบ่อครับฝั่งนี้ สามารถเดินได้ครับขอบบ่ออีกฝั่งหนึ่งที่ติดแนวแดนนะครับมีชมพู่ ผลไม้หลักๆครับมีมะม่วงนะครับเป็นหลักแล้วก็มีแซมด้วยชมพู่กระท้อนมะพร้าว มะดันครับสวนทุเรียนครับเจ้าของบอกว่าปลูกอยู่ครับแต่ไม่เกิดอาจจะสูตรไม่เพียงพอนะครับเพราะว่าธาราก็มองว่า ทางเข้ามาครับมีสวนทุเรียนสวนหนึ่งครับก็เขาก็ปลูกเกิดอยู่นะครับ ครับวันนี้ธาราพาลูกค้าเข้าชมบ้านสวนครับที่ต้องการที่จะขายครับเนื้อที่1ไร่2งาน33ตารางวา พื้นที่ตำบลดงบังอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี ราคาขายอยู่ที่ 2,800,000 ครับราคานี้ต่อรองได้โดยตรงครับกับทางเจ้าของแปลง โฉนดคุดแดงนส4จพร้อมโอนครับ สนใจติดต่อธาราเข้ามาครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0860188856 0860188856 ครับธาราสังหายินดีที่พาทุกท่านเข้าชมที่ดินแปลงนี้พื้นนี้ ครับวันนี้ธารากราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่รับชมจนจบคลิปวิดีโอนี้ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ธาราสังหาปราจีนด้วยนะครับมีที่จะฝากขายหรือจะฝากหาครับ ติดต่อเข้ามาได้ครับตามเบอร์โทร 0860188856 0860188856 ครับ วันนี้ธาราขออวยพรให้ลูกค้าทุกท่านครับท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปวิดีโอนี้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงตลอดกาลครับอย่าจนอย่าเจ็บอย่าเจ็บอย่าจนครับ ประกอบกิจการประกอบธุรกิจอะไรก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองขึ้นอย่างต่อเนื่อง ค้าขายหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองขึ้นอย่างต่อเนื่องครับโชคดีมีชัยทุกท่านวันนี้ธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ